สวัสดีค่ะเด็กๆ คุณครูชื่อคุณครูจีราพรบุรีแก้วนะคะ หรือเรียกสั้นๆว่าครูจ๋าก็ได้นะคะ วันนี้ครูจ๋าจะมาเปิดห้องเรียนคณิตศาสตร์ค่ะ ห้องเรียนนี้นะคะจะเรียนเกี่ยวกับคณิตศาสตร์ชั้นป .สาม นะคะ และวันนี้ครูจ๋าจะมาสอนเด็กๆ เรื่องการทบทวนการอ่านการเขียนตัวเลขฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทยและตัวหนังสือแสดงจำนวนนับไม่เกิน หนึ่งพัน ค่ะ จุดประสงค์ในการเรียนในครั้งนี้นะคะ ก็เพื่อให้เด็กๆสามารถอ่านและเขียนจำนวนนับนะคะ ที่เป็นเลข ฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทยและตัวหนังสือได้นั่นเองค่ะ ไปดูกันเลยค่ะว่าวันนี้ครูจ๋าจะสอนอะไรเด็กๆบ้างค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ครูจ๋าจะมาสอนเรื่องการทบทวนการอ่านและการเขียนตัวเลขฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทย และตัวหนังสือแสดงจำนวนนับไม่เกิน หนึ่งพัน กันนะคะ ก่อนอื่นเด็กๆจะต้องรู้เลขโดดก่อนนะคะว่าเลขโดดของเรามีตัวอะไรบ้าง มีเลขอยู่ทั้งหมด สิบ ตัวนะคะ นั่นก็คือ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด และ เก้า เลขโดดแต่ละตัวจะมีค่าแตกต่างกันออกไปตามค่าประจำหลักนะคะ เรามาดูตัวอย่างก่อนนะคะ ในตัวอย่างนะคะจะเห็นได้ว่ามีตารางร้อยอยู่ทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ตาราง ดังนั้นมีค่าเป็น สี่ร้อย แถว สิบ คือแถวนี้นะคะ หนึ่งแถวคือ สิบ และ ช่องเดี่ยวมีทั้งหมดอยู่ หนึ่ง สอง สาม ช่อง นั่นก็คือ สาม หน่วยนะคะ และเราจะนำมาเขียนรวมกันได้นะคะ นั่นก็คือมี สี่ร้อย กับ หนึ่งสิบ และ สาม หน่วยนะคะ ทีนี้เรามารวมกันก็จะได้ว่า สี่ร้อยสิบสาม นั่นเองนะคะ จะเขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกได้แบบนี้ ตัวเลขไทยแบบนี้ และตัวหนังสือได้แบบนี้นะคะ เรามาดูแบบทดสอบของเรานะคะ มีทั้งหมดอยู่สองตอนนะคะ เรามาดูตอนที่หนึ่งในข้อที่หนึ่งกันเลยนะคะ ข้อนี้จะเห็นได้ว่ามีแถวสิบเรียงกันอยู่ใช่ไหมคะ มาช่วยครูจ๋านับสิคะว่ามีทั้งหมดอยู่กี่แถว แถวสิบ แถวที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แถวสิบ เจ็ดแถวมีค่าเป็น เจ็ดสิบ และช่องเดียว หนึ่ง ช่องมีค่าเป็น หนึ่ง หน่วยนะคะ รวมกันก็จะได้เป็น เจ็ดสิบเอ็ด นั่นเอง และเขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกได้แบบนี้ ตัวเลขไทยแบบนี้ และตัวหนังสือได้แบบนี้ค่ะ เรามาต่อกันที่ข้อที่สองนะคะ ข้อที่สอง เด็กๆจะเห็นได้ว่ามีตารางร้อยใช่ไหมคะ ช่วยครูจ๋านับหน่อยว่ามีทั้งหมดกี่ตาราง ตารางที่หนึ่ง สอง สาม ดังนั้นตารางนี้มีค่าทั้งหมดเป็น สามร้อย แถวสิบ มีอยู่หนึ่งแถวก็คือ หนึ่งสิบ และช่องเดี่ยวมีทั้งหมดอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ช่อง มีค่าเท่ากับ สี่ รวมกันแล้วจะได้เท่าไหร่คะ สามร้อยบวกสิบบวกสี่ได้ สามร้อยสิบสี่ นั่นเองนะคะ และเขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกได้แบบนี้ ตัวเลขไทยแบบนี้ และตัวหนังสือได้แบบนี้นะคะ ไปดูข้อที่สามกันนะคะ ข้อที่สามของเรามีตารางร้อยอยู่กี่ตารางคะเด็กๆ ตารางที่หนึ่ง ตารางที่สอง ดังนั้นมีค่าเป็น สองร้อย ใช่ไหมคะ และแถวสิบมีทั้งหมดอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แถว ก็มีค่าเป็น ห้าสิบ ช่องเดียว หนึ่ง ช่อง คือหนึ่ง นำมารวมกันได้เท่าไหร่คะเด็กๆ นำสองร้อยไปบวกห้าสิบ และบวกหนึ่ง ได้ว่า สองร้อยห้าสิบเอ็ด นั่นเองนะคะ เขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกได้แบบนี้ ตัวเลขไทย และตัวหนังสือได้แบบนี้เลยค่ะ เรามาดูตัวอย่าง ข้อที่สี่กันนะคะ เรามาดูข้อที่สี่กันเลยนะคะ ข้อที่สี่ เด็กๆช่วยครูจ๋านับสิคะว่ามีตารางร้อยทั้งหมดอยู่กี่ตาราง ตารางที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า แสดงว่าตารางร้อยมี เก้าร้อย ใช่ไหมคะ มีค่าเป็น เก้าร้อย และแถวสิบล่ะคะ มีกี่แถว นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า แถวสิบ เก้าแถวมีค่าเป็น เก้าสิบ ดังนั้นเรามานำมารวมกันได้เท่าไหร่คะ เก้าร้อย บวก เก้าสิบ มีค่าเป็น เก้าร้ อยเก้าสิบ ถูกต้องค่ะ เขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกได้แบบนี้ ตัวเลขไทยได้แบบนี้ และตัวหนังสือได้แบบนี้ค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ทีนี้เรามาดูตอนที่สองกันเลยนะคะ ตอนที่สองนะคะ มีตารางร้อยอยู่ทั้งหมด หนึ่ง สอง ตารางมีค่าเป็น สองร้อย ช่องเดี่ยว หนึ่ง ช่องมีค่าเป็น หนึ่ง นำมารวมกันได้เท่าไหร่คะ สองร้อยบวกหนึ่ง มีค่าเป็น สองร้อยเอ็ด ถูกต้องไหมคะ และเขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกได้แบบนี้ ตัวเลขไทยได้แบบนี้ และตัวหนังสือได้แบบนี้ค่ะ ทีนี้เรามาดูข้อที่สองกันนะคะ ข้อที่สอง มีตารางร้อยกี่ตารางคะเด็กๆ นับ หนึ่ง สอง รวมกันได้ สองร้อย ใช่ไหมคะ ตารางร้อย สองตารางมีค่าเท่ากับ สองร้อย ต่อไปไปดูแถวสิบมีกี่แถวคะ นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ มีค่าเป็น สี่สิบ และช่องเดียวอยู่กี่ช่องคะ นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ดังนั้นเรานำมาบวกกันได้เท่าไหร่คะ สองร้อย บวก สี่สิบ บวก เจ็ด มีค่าเป็นเท่าไหร่เอ่ย สองร้อยสี่สิบเจ็ด นั่นเอง และเขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกได้แบบนี้ ตัวเลขไทยได้แบบนี้ และตัวหนังสือได้แบบนี้ค่ะ มาดูข้อที่สามกันเลยนะคะ ข้อที่สามจะเห็นว่ามีเฉพาะตารางร้อยใช่ไหมคะเด็กๆ ช่วยครูจ๋านับสิคะ หนึ่ง สอง สาม ตาราง จึงมีค่าเท่ากับ สามร้อย ดังนั้น ตัวเลขฮินดูอาราบิกเขียนได้ว่ายังไงคะ ได้แบบนี้ใช่ไหมคะ สามร้อย ตัวเลขไทยเขียนได้แบบนี้ และตัวหนังสือเขียนได้แบบนี้ค่ะ ต่อไปเรามาดูข้อที่สี่กันนะคะ ข้อที่สี่ช่วยครูจ๋านับสิคะ มีตารางร้อยกี่ตาราง หนึ่ง สอง สาม สี่ รวมกันได้ทั้งหมดเท่าไหร่คะ สี่ร้อย แถวสิบกี่แถวคะเด็กๆ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแถว แถวสิบห้าแถวมีค่าเป็น ห้าสิบ ช่องเดียวกี่ช่องคะ หนึ่ง สอง สาม มีค่าเป็น สาม นำมาบวกกันได้เท่าไหร่คะ สี่ร้อย บวก ห้าสิบ บวก สาม มีค่าเป็น สี่ร้อยห้าสิบสาม เขียนเป็นตัวเลขอินโดอาราบิกได้ดังนี้ ตัวเลขไทยได้ดังนี้ และตัวหนังสือได้ดังนี้ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ การเรียนในวันนี้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เด็กๆ อย่าลืมนะคะ การอ่านการเขียนตัวเลขอินโดอาราบิก ตัวเลขไทยและตัวหนังสือแสดงจำนวนนะคะ เด็กๆ จะต้องอย่าลืมเรื่องของเลขโดดนะคะ เลขโดดของเรามีทั้งหมด สิบ ตัว นั่นก็คือ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด และ เก้า นะคะ และเลขโดดแต่ละตัวจะมีค่าแตกต่างกันออกไป ก็ต่อเมื่ออยู่ในหลักที่ต่างกันนะคะ เด็กๆอย่าลืมไปทบทวนด้วยนะคะ หลักหน่วย หลักสิบ หลักร้อย หลักพัน หลักหมื่น หลักแสนนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ วันนี้คุณจ๋าขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย